ถั่วฝักยาวราดน้ำบูดู ผักกาดขาวต้มน้ำเปล่า และข้าวโรยเกลือ คือเมนูอาหารเช้าส่วนหนึ่งของเด็กกว่า หนึ่งแสน คนในประเทศไทย ที่ประสบภาวะขาดสารอาหาร มีสาเหตุมาจากความยากจนและผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจจากวิกฤตโควิด สิบเก้า
โครงการ Young Food มีเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็น จุดคันงัด เราก็ใช้จุดแข็งอันเนี้ยคือสำนัก สิบเอ็ด ที่เน้นเรื่องเด็กและเยาวชนอยู่แล้วเนี่ยก็ใช้บทเรียนเนี้ยไปเสริมช่วยแผนอาหาร ในขณะเดียวกันแผนอาหารเองเนี่ยก็มีองค์ความรู้มีบทเรียนเรื่องความมั่นคงของอาหารก็มาช่วยเสริม รวมถึงมีผู้เชี่ยวชาญซึ่งมีความชำนาญเรื่องนี้นะคะ เป็นที่ปรึกษาก็คือ ดอกเตอร์เอซิโอ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการออกแบบเมืองที่อยู่อิตาลีนะคะ ก็เป็นที่ปรึกษาใกล้ชิด แล้วก็นำแนวคิดเรื่อง Design Thinking นะคะ กับเรื่องของการสร้างนวัตกรรม ประสานออกแบบเมืองเพื่อประสานความร่วมมือเนี่ยนะคะ
ในโครงการ Young Food เนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะมาร่วมกันออกแบบความร่วมมือบางอย่าง ให้เมืองที่มันมีแนวโน้มแยกกันอยู่เนี่ยมันมามีพลังได้ ในปัจจุบันเนี่ยความเป็นชุมชนที่มันจะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่เนาะมันเป็นเรื่องไม่ง่ายแล้ว เมืองมันขยายตัวมันต้องการชุมชนที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่แบบใหม่ เพราะฉะนั้นหัวใจของเราก็คือจะสร้างชุมชนแบบใหม่ในสภาพแวดล้อมแบบเมืองยังไง และตอบโจทย์คนรุ่นใหม่พอเราทำกิจกรรมเนี่ยแล้วเราพบว่าเยาวชนเขาสนุกกับมันเขาจะคิดค้นอาหารแบบที่เขาสนุกกับมันแล้วเขาอยากกินกับมันเราไม่ใช่แบบว่าต้องเป็นอาหารโบราณอย่างเดียว ก็อาจจะมีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้ แต่เขาก็จะมาออกแบบของเขาเองด้วย เพราะฉะนั้นในกระบวนการงานเนี้ยทำให้ตัวละครหลักคือเยาวชนเห็นชุมชนแบบใหม่สร้างได้ ที่เขาไม่อึดอัด แล้วชุมชนแบบนี้ก็ให้ความสำคัญกับเนื้อหาเรื่องอาหาร ขณะเดียวกันเราก็อยากทำให้ชุมชนจากสี่เนี่ยขยายตัว โดยมีน้องๆทีมเยาวชนที่คุ้นเคยแล้วมาหนึ่งปีเนี่ยอาจจะช่วยกันนำทางให้เกิดการเรียนรู้เพิ่มชุมชนขึ้นมา
ตัวอย่างของโครงการในปีนี้ก็คือเรามีโจทย์ร่วมกันว่าในภาวะวิกฤตนะคะสถานการณ์โควิดเนี่ยความมั่นคงของอาหารในชุมชนทั้งชุมชนในเมืองชุมชนในบริบทของต่างจังหวัดหรือว่ากึ่งเมืองนะคะกึ่งเมืองกึ่งชนบทเนี่ย มันมีหลากหลายรูปแบบแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต่างกันเป้าหมายที่เราเห็นร่วมกันก็คือการเสริมพลังของเด็กและเยาวชนที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนเมืองและชุมชนของเขาเนี่ยให้ไปสู่สุขภาวะที่ยั่งยืนแล้วก็ตอบโจทย์การปรับตัวในช่วงวิกฤตแล้วก็ปัญหาสถานการณ์ที่ท้าทายในอนาคตนะคะ การทำงานเรื่องสุขภาวะเนี่ยนะคะจริงๆเป็นหัวใจเลยที่เราจะต้องมองสุขภาวะในองค์รวมยิ่งสสสนะคะมีเป้าหมายที่จะทำให้เกิดสุขภาวะในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายนะคะด้านจิตใจด้านสังคมหรือด้านปัญญาเนี่ยนะคะตรงนี้ยิ่ง ชัดเจนเลยว่ามันคือเป้าหมายของการบูรณาการการบูรณาการไม่ใช่เป็นการเอาเครื่องมือของใครก็ได้เอากิจกรรมของใครก็ได้มาทำนะคะหรือว่าเชิญเพื่อนมาช่วยเราทำงานมันกลายเป็นการเพิ่มภาระอะค่ะแต่การบูรณาการนั้นหมายถึงการทำความเข้าใจร่วมกันทั้งตัวเป้าหมายตัวกระบวนการการออกแบบ เครื่องมือและออกแบบกระบวนการใหม่ๆที่ใช้จุดแข็งหรือต่อยอดจากสิ่งที่เรามี หรืออุดช่องว่างที่เราเคยมีก็มาช่วยกันอุดช่องว่างตรงนี้ค่ะซึ่งคิดว่าถ้าเกิดกระบวนการตรงนี้เราจะเห็นวิธีการทำงานใหม่ๆเห็นเครื่องมือใหม่ๆสามารถที่จะตอบโจทย์การแก้ปัญหาซึ่งเราอาจจะมีจุดอ่อนมีช่องว่างนะคะแต่เพื่อนมีความเข้มแข็ง แต่ทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะจะเกิดขึ้นได้ภายใต้การทำงานของสสส คงจะต้องได้รับการสนับสนุนในระดับทั้งตัวแผนเองนะคะตัวสำนักที่เข้าใจประเด็นเรื่องนี้กับตัวระบบใหญ่โครงสร้างของสสส ที่จะเห็นว่ามันมีความสำคัญแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องการทำงานเป็นแท่งๆเป็นเจ้าของประเด็นอาจจะต้องสร้างความเข้าใจตัวองค์รวมสุขภาวะองค์รวมร่วมกันทำตัวชี้วัดร่วมกันที่มันเป็นตัวที่ support หรือช่วยให้ภาคีเนี่ยนะคะสามารถทำงานเพื่อตอบตัวชี้วัดด้วยแล้วก็ตอบตัวการบูรณาการแล้วก็ตัวสถานการณ์ได้จริงนะคะ